สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่สมุยทริปของเรานะคะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ต้องขอแจ้งก่อนนะว่าทริปสมุยทริปนี้นะคะ เป็นทริปเก่าที่เราเดินทางมาตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบห้า ตุลาปี หกสาม แล้วนะคะ เดินทางไปกับสายการบิน แอร์เอเชีย นั่นเองค่ะ แต่เนื่องจากนับตั้งแต่นั้นนะคะ สถานการณ์โควิดก็ไม่ค่อยดีเลยทุกคน ออนก็เลยชะลอการลงคลิปนี้ไปจนเนิ่นนานมาก ก็ยังไม่มีทีท่าว่าสถานการณ์จะดีขึ้นเลยนะคะ แต่ว่าเราเริ่มคิดถึงสมุยแล้วอะทุกคน จึงอยากตัดคลิปนี้นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยได้ไปเที่ยวทริปที่สมุยกับเราในคลิปนี้เลยละกันเนอะทุกคน เพราะเชื่อนะคะว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะคิดถึงสมุยเหมือนกับเราแล้วล่ะ ไปไปกันค่ะ
มาถึงแล้วนะคะกับเมืองหอยใหญ่ไข่แดงนะคะ สุราษฎร์ธานีนะคะ และที่แรกนะคะ จุด checkpoint ของเราที่แรกก็คือที่สภากาแฟค่ะ มีติ่มซำด้วยนะคะ แล้วก็เป็นพวกกาแฟโบราณโบราณเนอะก็ใครมาก็คือต้องมานะคะ ร้านนี้ก็คือดังอยู่เด้อปะ ทุกคนคือน้ำใสมาก มากแบบมากมากเหมือนสระว่ายน้ำเลย ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ Unseen สุราษฎร์ที่ไม่มาไม่ได้เลยนะคะ คือป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดนะคะ ทุกคนซึ่งแนะนำให้เตรียมเสื้อผ้ามาเล่นน้ำเลย เพราะว่าตอนนี้คือเห็นน้ำแล้วแบบว่า อยากกระโดดลงไปเลย คือน้ำใสมากจริง ๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังล่องเรือชมวิว ชมบรรยากาศกันนะคะ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะมันจะมีเป็นแพ็กเกจเลยรวมพายเรือ หกสิบห้า บาท ถ้าอยาก request ให้พี่เขาพายเนี่ยก็ต้องบวกเพิ่มเนาะบวกเพิ่มอีก ห้าสิบ บาทต่อลำนะคะ แต่ว่าออนว่าคุ้มนะ เพราะว่าถ้าเกิดพี่เขาพายก็จะแบบว่าได้ feel ได้บรรยากาศนิ่งๆนะคะ แต่ถ้าเราพายเองก็อาจจะแบบว่าโค้งๆเคียงๆหน่อยหมุนๆวนๆหน่อยนะคะ แต่น้ำใสมากทุกคนชอบมาก นี่นะคะคือตัวอย่างของคนที่พายเอง <laughs> ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปสะพานแขวนนะคะ เพื่อชมเขารูปหัวใจนะคะ ซึ่งเมื่อกี้แอบเห็นแล้วเป็นรูปหัวใจจริงๆนะคะ งดงามมากทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนไปดูกัน
สำหรับเจดีย์ลอยฟ้าที่นี่นะคะ เราต้องเดินเท้าขึ้นไปนะคะ ซึ่งจะบอกว่าเล่นเอาหอบเลยทีเดียวละค่ะ แต่ว่าด้านบนก็คือสวยงามมากๆ
ตอนนี้นะคะอ้อนมูฟมาอยู่บนรถแล้วนะคะ เพราะว่าฝนตกอีกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือฝนตกหนักมากไปไหนก็คือฝนตกทุกที่นะคะ เมื่อกี้เจดีที่เราขึ้นไปนะคะ คือเจดีที่สองนะคะ เป็นเจดีลอยฟ้า จริงๆเขามีทั้งหมด ห้า เจดีเลยสวยมาก ตอนนี้นะคะอ้อนอยู่ที่ที่พักคืนแรกของเรานะคะ คือ เอส ยี่สิบสอง Hotel นั่นเอง เป็นโรงแรมใจกลางสุราษฎร์เลยนะคะ นอนที่นี่ด้วยกันหนึ่งคืนนะคะ ก่อนที่จะเดินทางไปสมุยในวันพรุ่งนี้นะคะ ที่นี่นะคะก็จะเป็นโรงแรมแบบหลักร้อยเออแต่ว่าอ้อนก็แนะนำนะคะ ให้จองผ่าน Snap จาก Air Asia เลย เพราะว่าราคาก็คือจะคุ้มมากๆ เที่ยวบินบวกที่พักราคาดี และตอนนี้นะคะก็เริ่มท้องร้องอีกแล้วทุกคน คือทริปนี้บอกเลยว่าเน้นกินหนักๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะออกไปกินหอยใหญ่ๆกันที่ร้านป้ายาหอยสดนะคะ เขาบอกว่าร้านนี้ก็คือทีเด็ดมาก เดี๋ยวไปดูกันว่าหอยจะใหญ่หรือเปล่านะคะ
ร้านอาหารป้ายาหอยสดจังหวัดสุราษฎร์นะคะ เป็นอะไรที่อ้อนเนี่ยประทับใจไม่รู้ลืมเลยล่ะค่ะ จะบอกว่าอยากไปซ้ำๆอีกมากๆเลยทุกคน คือของเขาสดสะอาดแล้วก็อร่อยมาก กินข้าวไปแล้วนะคะ ขอล้างปากด้วยโรตีเน้นนมนะคะ มะพร้าวอ่อนทุกคนเสิร์ฟเป็นลูกเลยอร่อยมาก
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้อ้อนมาอยู่ที่ท่าเรือซีทานเฟอร์รี่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเราจะข้ามเรือไปยัง koh samui กันนั่นเองนะคะ เรือจะออกรอบเก้าโมง ตอนนี้รอเรืออยู่นะคะ ใช้เวลานั่งเรือประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วก็สำหรับตั๋วเนี่ยคนละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้า ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงอีกหนึ่งไฮไลท์ของ koh samui แล้วนะคะ ก็คือหินตาหินยายนั่นเองนะคะ หินตาหินยายก็คือจะเป็นหินแกรนิตนะคะ ที่มีลักษณะรูปร่างเนี่ยคล้ายอวัยวะเพศชายและเพศหญิงนะคะ เขาก็เลยตั้งชื่อว่าหินตากับหินยายนะคะ บริเวณนี้ก็คือน้ำใสมาก แต่ตอนนี้คืออ้อนยังหาหินยายไม่เจอเลยอะแต่ว่าหินตาคือชัดเด่นมากๆนะคะ คือเห็นปุ๊บก็คือรู้เลย ทุกคนเสบียงเลอร่อยหรือไม่อร่อย อ้อนมีหลักฐาน เอาโชว์หน่อย โชว์เพื่อนๆหน่อย
แค่นี้พอแค่นี้พอ แค่นี้พอ
อ้วนมาก ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Overlap Stone นะคะ คือตรงเนี้ยจะเป็นแบบมุมบ้านคนเลย แต่ว่าหินตรงเนี้ยก็คือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติอยู่แบบมันนานมากๆแล้วนะคะ คือยังมีหินแบบว่าขึ้นแบบว่าในตัวบ้านด้วยอะทุกคน คือแปลกมาก แต่ว่า viewpoint นี้ก็คือต้องมานะคะ ส่วนที่อ้อนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งสำหรับใครที่แบบว่าเออไม่อยากต่อแถวนานก็แวะมาถ่ายตรงจุดนี้ก่อนก็ได้นะคะ ก็จะมองเห็นวิวรอบๆเลยสวยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู ตอนนี้นะคะอ้อนมาอยู่ที่ที่พักคืนที่สองของเราแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาพักผ่อนนะคะเพราะว่าเออฝนข้างนอกตกนะ ตอนแรกจะไปพาย paddle board ข้างนอกนะคะ ที่หาดเฉวงก็คือเดินไม่กี่ก้าวจากที่พักก็คือถึงเลยนะคะ ที่พักคืนนี้ของเราก็คือหลับดี koh samui นั่นเองนะคะ ที่พักน่ารักมากแล้วก็อ้อนว่า feel ดีมากๆนะคะ มีแบบ pool มีสระว่ายน้ำทุกๆวันเสาร์นะคะเขาก็จะมีปาร์ตี้ริมสระด้วยคือดูแล้วแบบว่าน่าสนุกมากๆเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้เรามาวันศุกร์นะก็เลยอดไป แต่ว่าวันศุกร์ก็จะมีควงกระบองไฟด้วย เดี๋ยวเราจะออกไปรับประทานอาหารข้างนอกก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้ามาชมนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวพา room tour กันนิดนึงเนาะแล้วก็ดูบริเวณโดยรอบของโรงแรมนะคะ เพราะว่าอ้อนว่าทุกอย่างคือ work แล้วราคาคือดีมากๆสำหรับตอนนี้ขอเวลาไปพักผ่อนก่อนแล้วเดี๋ยวออกไปรับประทานอาหารเย็นกันค่ะ
คืนนั้นนะคะก็นอนหลับสบายมากเลยทุกคน แล้วก็จะบอกว่าต้องตื่นเช้ามาก เพราะว่าเรานะคะเดินทางไปเกาะมัดสุมกันแต่เช้าเลยค่ะ
ถึงแล้วค่ะที่เกาะมัดสุมนะคะ หรือเกาะน้องหมูนะคะ เรียกได้ว่าเรามาปลุกน้องหมูเลยนะคะ เพราะว่าบางตัวก็คือยังนอนอยู่เลยยังไม่ตื่นเลย แต่ว่ามีตัวแบบเล็กๆน่ารักมากๆ ตอนนี้นะคะ มีหมูทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวแล้วนะเขาบอกว่าแรกๆคือแบบมีแค่แบบประมาณ สองถึงสี่ ตัวเท่านั้น ตอนนี้ก็คือน้องเยอะมากนะคะ แล้วก็เราเป็นกลุ่มแบบแรกๆของเช้าวันนี้เลยนะ น้องน่ารักนะทุกคน เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกับน้องหมูกันดีกว่าค่ะ วันนี้แดดดีด้วย นี่เราได้ผักบุ้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปล่อน้องหมูกัน แต่ว่าตอนนี้น้องกินนมอยู่อ่ะเอ้ยน่ารักจังเลย เขาบอกว่าน้องตัวสีดำชื่อน้องโควิดนะคะ คุณแม่ก็นอนสบายเลย โอ้ย ไม่อยากตื่นเลยใช่ไหมตอนนี้เราล่อน้องหมูมา ริมทะเลเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กินเก่งมาก กินแบบว่าไม่รู้จักอิ่มนะคะ ไปแล้ว เห็นปะ พอผักบุ้งเราหมดหมูก็เมินบริเวณนี้นะคะคือมุมลับนะคะ เรียกได้ว่าเป็นแบบมุมลับของโกโจทัวร์เลยนะคะ ถ้าใครมากับโกโจทัวร์ก็จะได้แบบว่า exclusive แบบนี้เลยนะคะ มาพายคายักอีกฝั่งหนึ่งของเกาะนะคะ คือน้ำใสมากทุกคนคือฟินมาก แล้ววันนี้ก็คือแดดดีบรรยากาศดีสุดๆเลย
และสำหรับประสบการณ์การดำน้ำที่เกาะแตนนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ คือน้ำขุ่นมากแรงมากทุกคนน่าจะเป็นเพราะว่าช่วงที่อ้อนไปนะคะ เป็นมรสุมนะคะ และเรานะคะกลับมารับประทานมื้อกลางวันนะคะ ที่หลับดี koh samui นั่นเองนะคะ เขาจะมีโซนร้านอาหารอร่อยมาก และที่พักคืนสุดท้ายของเรานะคะ ก็คืออนันตราบ่อผุด koh samui รีสอร์ทนั่นเองค่ะ จะบอกว่าเป็นไฮไลท์ของทริปนี้เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าอ้อนชอบมากๆเลยทุกคนที่นี่นะคะ ภายในอ่ะร่มรื่นมากๆนะคะ และใครที่มาพักที่นี่นะคะ ห้ามพลาดเลยก็คือโซนสปาของเขานั่นเองทุกคน สปาของเขานะคะ มีความยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะคะ คือเขาให้ความสนใจในส่วนของสปามากๆ ในการบริการแบบบำบัดที่มีความส่วนตัวมากๆนะคะ ทุกคนแต่แอบเสียดายนะคะ เรามีเวลาอยู่ที่นี่น้อยเกินไปนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เดี๋ยวอ้อนพาทุกคนไปดูบรรยากาศสวยๆงามๆโดยรอบเลย
ลองไหนลองดิ อันนี้ไม่ใช่หมูนะคะ คือขี้มันเรียกว่าอะไรนะคะเรียกขี้มันนะคะ
ขี้มัน ขี้มันขี้มัน
อันนี้คือขี้มัน
โอ้ ร้อนนะร้อนนะครับ
ร้อน
<laughs> ร้อนมาก
ก็คือจะเนี่ย ส่วนที่เหลือก็จะมีสกัดออกมาเป็นน้ำมันมะพร้าวนะคะ
มันร้อนมาก
แต่อันเนี้ยเขาบอกว่าสามารถนำไป
เป่าเป่านะ
ทำขนมได้
มันจะออกหวานหวาน
เป็นไง อร่อยเหรอ หวานหรือวะ
อืมเหมือนมะพร้าวมะพร้าวอ่ะ
อืม หอมมาก เหมือนหมูสับเลย
เหมือนหมูสับเลย
คืนสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับการอยู่บน koh samui ของเรานะคะ วันสุดท้ายเรามาพักกันที่อนันทราบ่อผุด koh samui นั่นเองนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะอ้อนบอกเลยว่า happy มาก โรงแรมสวยมาก แล้วก็สปาดีมาก แต่ว่าเรายังไม่ได้ไปใช้บริการนะคะ น่าจะต้องเป็นคราวหน้าแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราออกกันจากที่เนี่ยแต่เช้าเลยนะทุกคนก็เลยแบบเออไม่น่าจะได้ไปสปงสปาอะไรนะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นหาดบ่อผุดนะคะ ซึ่งอ้อนว่าหาดสวยนะคะ คือค่อนข้างที่จะเป็นหาดแบบว่ายาวๆเลย แล้วก็มีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย อาทิเช่น banana boat ต่างๆ อะไรอย่างนี้นะคะ พายคายงคายักก็มีเหมือนกันนะคะ แล้วก็โรงแรมสวยมากๆนะคะ ก็แนะนำสำหรับใครที่อยากจะมา koh samui นะคะ ก็แวะมาพักกันที่นี้ได้ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้เป็นเช้าวันสุดท้ายแล้วนะคะ ตื่นมาทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่นี่นะคะ เป็นที่สุดท้ายของทริปนี้แล้วนะคะ ก็สำหรับทริปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณ แอร์เอเชีย นะคะ แล้วก็ททท.จังหวัดสุราษฎร์ แล้วก็ koh samui ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่อำนวยความสะดวกตลอดทริปนี้เลย คือเป็นทริปที่ happy อีกทริปหนึ่งเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่มี plan จะมาเที่ยวสุราษฎร์หรือว่า koh samui อ้อนก็แนะนำตาม plan นี้ได้เลยคือ work มากๆนะคะ มีบางอย่างที่แบบตกหล่นแบบอาจจะ plan ไว้ว่าจะไปแต่ไม่ได้ไปเนื่องด้วยเวลาแล้วก็หลายๆอย่างนะคะ แล้วก็ตอนนี้อ้อนอยากเชิญชวนให้ทุกคนนะคะมาเที่ยวกันนะคะ ไทยเที่ยวไทยนะคะ ตอนนี้เพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยเราด้วยนะคะ เพราะว่าตอนที่อ้อนมาที่ koh samui คือรู้สึกแบบว่าโอ๊ยสงสารมากเลยทุกคน เพราะว่าบรรดาร้านรวงต่างๆ ตรงบริเวณเกาะเฉวงที่เราไปพักที่หลับดีอย่างเงี้ย แต่ก่อนคือค่อนข้างคึกคักมากๆ แต่ตอนนี้ก็คือเงียบมากทุกคน คือตึกต่างๆก็คือปิดให้เช่าเซ้งอะไรอย่างเงี้ยหมดเลย คือแบบเห็นแล้วแบบว่าหดหู่ใจมากๆนะคะ ก็เลยแบบเอออยากเชิญชวนให้คนไทยนะคะ ถ้าเกิดพอมีกำลังเนอะก็ออกมาเที่ยวกันกระตุ้นเศรษฐกิจกันหน่อยเนอะสำหรับทริปนี้นะอ้อนกับไนท์นะคะ ก็ต้องขอลาทุกคนไปที่นี่เลยนะคะ เดี๋ยวอาจจะมีตอนท้ายอาจจะมีภาพบรรยากาศอาหารมื้อสุดท้ายของเราอีกมื้อหนึ่งนะคะ เป็นมื้อกลางวันเนอะที่ฝั่งสุราษฎร์นะคะ ก็ทริปนี้อ้อนขอลาไปก่อนเลยแล้วกันเนอะสำหรับคลิปนี้ใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะคุยกันได้ด้านล่างนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย